สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ไฟฟ้าสถิตคือ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่สมดุลของปริมาณประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบภายในวัสดุหรือพื้นผิวของวัสดุ ซึ่งประจุไฟฟ้าเหล่านั้นจะยังคงอยู่จนกระทั่งเกิดการเคลื่อนที่หรือมีการถ่ายเทประจุ
สวัสดีครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังเองครับ
ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นจากการที่มีปริมาณประจุขั้วบวกและขั้วลบบนพื้นผิวของวัตถุ ที่มีไม่เท่ากัน ทำให้เกิดแรงดึงดูดเมื่อวัตถุทั้งสองชิ้น ประจุต่างกันหรือเกิดแรงผลักกัน เมื่อวัตถุทั้งสองชิ้นมีประจุชนิดเดียวกัน เราสามารถสร้างไฟฟ้าสถิต โดยการนำผิวสัมผัสของวัตถุทั้งสองชิ้นมาขัดสี พลังงานที่เกิดจากการขัดสีกันทำให้เกิดประจุบนพื้นผิวของวัตถุ จะเกิดการแลกเปลี่ยนกัน โดยจะเกิดกับวัตถุประเภทฉนวน สำหรับวัตถุประเภทนี้นำไฟฟ้า โอกาสเกิดเหตุการณ์ประจุไฟฟ้าบนผิววัตถุไม่เท่ากันนั้นยาก แต่สามารถเกิดขึ้นได้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการเกิดไฟฟ้าสถิต ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ คือการนำลูกโป่งมาถูกับเส้นผม
เมื่อเรานำลูกโป่งมาถูกับเส้นผมนะคะ จะทำให้เกิดการขัดสีกันระหว่างเส้นผมกับลูกโป่ง ทำให้อิเล็กตรอนหลุด หรือเคลื่อนที่จากเส้นผมไปอยู่ที่ลูกโป่ง จึงส่งผลให้ลูกโป่งมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ เมื่อเรานำลูกโป่งออกห่างจากเส้นผม ซึ่งมีประจุบวกมากกว่า ปกติ เส้นผมจะเบนไปตามลูกโป่งที่มีประจุเป็นลบ เนื่องจากเกิดแรงดูดค่ะ
ตัวอย่างที่สองนะครับ เมื่อเดินบนพรมแล้วไปจับลูกบิดประตู
เมื่อเราใส่รองเท้าหนังแล้วเดินไปบนพื้นที่ปูด้วยพรมขนสัตว์ เมื่อเดินไปจับลูกบิดประตู จะทำให้รู้สึกคล้ายกับถูกไฟช็อต ที่เป็นแบบนี้สามารถอธิบายได้ว่า
การเกิดประจุไฟฟ้าขึ้นเกิดจากการขัดสีกันของวัตถุสองชนิด วัตถุใดสูญเสียอิเล็กตรอนไปจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนวัตถุใดที่ได้รับอิเล็กตรอนมาจะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุที่มาขัดสีกัน ร่างกายของคนเราเป็นตัวกลางทางไฟฟ้าที่ดีเลยค่ะ เมื่อเราเดินผ่านพื้นที่ปูด้วยพรมขนสัตว์ รองเท้าหนังที่เราใส่จะขัดสีกับพรมขนสัตว์ ทำให้อิเล็กตรอนถ่ายเทจากรองเท้าหนังไปยังพรม เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆ อิเล็กตรอนจะถ่ายเทจากรองเท้าไปยังพรมมากขึ้น จึงทำให้มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกกระจายอยู่เต็มตัวเราค่ะ เมื่อเราไปจับลูกบิดประตูซึ่งเป็นโลหะจะทำให้อิเล็กตรอน จากประตูถ่ายเทมาที่ตัวเราทำให้เรารู้สึกคล้ายกับถูกไฟช็อตค่ะ